สวัสดีครับ ต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา Apple ส่ง iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็มมาให้ผู้ใช้ทั่วโลก ได้ติดตั้งและใช้งานกันแล้วครับ โดยรองรับตั้งแต่ iPhone ห้าเอส ขึ้นไป ซึ่งผมได้ทำคลิปทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่บน iPhone เท็น ให้เพื่อนๆได้ชมกันไปก่อนหน้านี้ครับ แต่เพื่อนๆหลายคนที่ใช้เครื่องในรุ่นก่อนหน้า อยากรู้ว่าเครื่องรุ่นเก่าถ้าอัปเดตเป็น iOS สิบสองจุดสอง แล้วจะเป็นยังไง ข่าวดีครับ วันนี้ผมได้ iPhone หก มาทดสอบกันครับ ไปดูกันครับ iPhone หก ที่เปิดจำหน่ายไปเมื่อปีคศ สองพันสิบสี่ หรือเมื่อ ห้า ปีก่อน ตอนนี้ถ้ามาอัปเดตเป็น iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็ม ความเร็วและแบตเตอรี่จะเป็นยังไง ไปชมผลลัพธ์กันเลยครับ เราไปทดสอบเรื่องความเร็วกันก่อนครับ ด้วยการทดสอบผ่านแอป Geekbench สี่ ผลลัพธ์ที่ได้บน iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็ม ในส่วนของ ซี พี ยู นั้น ความเร็วในส่วนของ Single Core ลดลงครับ แต่ก็เป็นการลดลงเพียงเล็กน้อย แต่ในขณะเดียวกัน ความเร็วในส่วนของ Multi Core ก็มีการเพิ่มขึ้น แต่ก็เป็นตัวเลขที่ไม่มากอะไรเช่นเดียวกันครับ เราไปดูผลลัพธ์กันต่อในส่วนของ จี พี ยู ครับ ไปดูกันว่าความเร็วด้านการประมวลผลกราฟิกนั้นเป็นยังไง ผลลัพธ์ที่ได้นั้น iOS สิบสองจุดสอง ยังเร็วขึ้นได้อีกครับ ผลลัพธ์ด้านความเร็วของ iOS สิบสองจุดสอง บน iPhone หก นั้น น่าพอใจทีเดียวครับ ถือว่าผ่าน เราไปต่อกันที่การทดสอบแบตเตอรี่กันเลยครับ ไปดูครับว่าผลลัพธ์จะใช้แบตเตอรี่มากขึ้นหรือน้อยลงไปชมกันครับ สำหรับการทดสอบแบตเตอรี่จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดหน้าจอเป็นระยะ ไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลาครับ ในการใช้งานจริงเปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบบน iPhone หก ผลลัพธ์ที่เราลุ้นกันสุดๆ ปรากฏว่าทั้ง สอง เวอร์ชันใช้แบตเตอรี่ไปเท่ากันครับ ไม่ต่างกันโดยใช้ไป สี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทั้งใน iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสี่ ตัวเต็ม และบน iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็มครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ iPhone หก และกำลังตัดสินใจว่าจะอัปเดตดีหรือไม่ ผลการทดสอบความเร็วของ iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็ม ทำได้ดีขึ้นเล็กน้อยครับ และการใช้แบตเตอรี่ก็เท่าเดิม เมื่อเทียบกับคุณสมบัติใหม่ที่เพิ่มเข้ามา และการแก้ไขปัญหา แก้ไขบั๊กต่างๆ แนะนำว่าอัปเดตกันได้เลยครับ ยกเว้นว่าเพื่อนๆจะรอ jailbreak ก็ไม่ควรที่จะอัปเดตจาก iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสาม หรือ iOS สิบสองจุดหนึ่งจุดสี่ เป็น iOS สิบสองจุดสอง ครับ เพื่อนๆที่อัปเดต iOS สิบสองจุดสอง ตัวเต็มแล้ว เป็นยังไงบ้างครับ มาแชร์ประสบการณ์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ